คริปโตเทส 1. แม้ว่าราคาบิตคอยน์จะพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงแต่สิ่งนี้อาจทำให้นักลงทุนต้องกังวล ในช่วงหลายวันมานี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับบิตคอยน์เนื่องจากราคาของเหรียญได้ขยับตัวเข้าใกล้ระดับ 60,000 ดอลลาร์เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคม อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าบิตคอยน์จะมีราคาพุ่งสูงขึ้นและกลับไปเข้าอยู่ในโซนสีเขียว แต่กระนั้นยังมีข้อกังวลบางอย่างที่อาจทำให้ราคาบิตคอยน์เสี่ยงปรับฐานลดลงได้ในระยะสั้น โดยนักวิเคราะห์ชื่อดังเร็กทีแคปิตอลกล่าวย้ำเตือนให้เห็นถึงเรื่องนี้บนทวิตเตอร์ของเขาว่าการปิดแท่งเทียนรายสัปดาห์ที่ระดับต่ำกว่า 60,000 ดอลลาร์อาจทำให้เกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดตามมา นอกจากนี้ Glassnode แพลตฟอร์มการวิเคราะห์ข้อมูลบนเครือข่าย ยังชี้ให้เห็นด้วยว่าจำนวนบิตคอยน์ที่ไหลเข้าสู่กระดานแลกเปลี่ยน BTC กำลังเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ บ่งชี้แล้วว่านี่อาจเป็นสัญญาณที่นักลงทุนควรกังวล จากกราฟข้างต้นแสดงให้เห็นว่าทิศทางกระแสเงินบนกระดานแลกเปลี่ยนคริปโตเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงให้เห็นอย่างชัดเจน โดยจำนวนบิตคอยน์ได้ถูกโอนเข้าสู่กระดานแลกเปลี่ยนมากขึ้น หลังจากที่มีการโอนออกจากกระดานอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่เดือนมีนาคม 2020 จนถึงเดือนกรกฎาคม และในขณะนี้เราเริ่มได้เห็นจำนวนบิตคอยน์ที่โอนออกจากกระดานแลกเปลี่ยนเพียงเล็กน้อยเท่านั้นอยู่ที่ประมาณ 20,000 BTC ต่อเดือน ด้วยจำนวนบิตคอยน์ที่ถูกโอนเข้าสู่กระดานแลกเปลี่ยนอย่างต่อเนื่อง สวนทางกับจำนวนบิตคอยน์ที่ถูกโอนออกไปยังกระเป๋าเงินภายนอก สิ่งนี้สามารถตีความได้ว่านักลงทุนกำลังเริ่มขนบิตคอยน์มารอเตรียมเทขายในกระดานแลกเปลี่ยน และอาจการนำไปสู่การปรับฐานราคาลงในไม่ช้า 2. กไก่ ลอลิง ต่อเต่า สหรัฐอเมริกาไฟเขียวให้บิตคอยน์ ETF ฟิวเจอร์ตัวแรกเปิดตัวได้ในสหรัฐอเมริกาข่าวบิตคอยน์ สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐอเมริกาได้กล่าวอนุญาตให้กองทุนบิตคอยน์ ETF ฟิวเจอร์สามารถเปิดตัวได้เป็นครั้งแรกอ้างอิงตามรายงานของบลูมเบิร์ก เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาบลูมเบิร์กรายงานว่าหน่วยงานกำกับดูแลของสหรัฐอเมริกาอาจอนุญาตให้กองทุนบิตคอยน์ ETF ฟิวเจอร์เปิดให้ทำการซื้อขายได้ภายในสัปดาห์หน้า อ้างอิงจากแหล่งข่าววงในที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ รายงานดังกล่าวมีขึ้นหลังจากที่สำนักงานกลอลิง ต่อเต่า โพสต์บนทวีตผ่านบัญชีย่อย Investor Education Account ว่าก่อนลงทุนในกองทุนสัญญาบิตคอยน์ฟิวเจอร์นักลงทุนจะต้องตรวจสอบให้แน่ใจก่อนนะว่าคุณได้ประเมินความเสี่ยงและผลประโยชน์ที่อาจเกิดขึ้นอย่างรอบคอบ อย่างไรก็ตาม Bitcoin Future ETF นั้นแตกต่างจาก Bitcoin ETF เนื่องจากกองทุนจะอิงตามมูลค่าสัญญา Bitcoin Future ไม่ได้อิงอยู่กับมูลค่าของราคา Bitcoin โดยตรง ในขณะเดียวกันกลอลิง ตอเต่า ได้เลื่อนกำหนดเส้นตายสำหรับการอนุมัติ Bitcoin Spot ETF 4 รายการออกไปในเดือนพฤศจิกายนและธันวาคม ไม่นานหลังจากข่าวนี้เริ่มแพร่สะพัดออกไป ราคาของ BTC ก็พุ่งขึ้นทันทีกว่า 2,000 ดอลลาร์ แตะระดับ 59,000 ดอลลาร์ ในขณะที่เขียนรายงานอ้างอิงข้อมูลจาก CoinMarketCap 3. Coinbase เตือนรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเสี่ยงที่จะล้าหลังเนื่องจากความล้มเหลวในการควบคุมคริปโตข่าวคริปโตเคอเรนซี เว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของสหรัฐอเมริกา Coinbase ได้เสนอข้อแนะนำการกำกับดูแลต่อสภาคองเกรสเพื่อส่งเสริมการอภิปรายเชิงสร้างสรรค์เกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลทั่วทั้งสหรัฐอเมริกา ตามบล็อกโพสต์ของ Coinbase เมื่อเร็วๆนี้ระบุว่ากรอบการทำงานที่เรียกว่าข้อเสนอนโยบายสินทรัพย์ดิจิทัลการปกป้องความเป็นผู้นำทางการเงินของอเมริกา DApp มีวัตถุประสงค์เพื่อเสนอข้อแนะนำเกี่ยวกับวิธีจัดการอุตสาหกรรมคริปโตอย่างเหมาะสมในสหรัฐอเมริกา ข้อเสนอของ Coinbase มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาวิวัฒนาการทางอินเทอร์เน็ตที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีบล็อกเชนและการกระจายอำนาจ นอกจากนี้แล้วเว็บเทรดยังพยายามที่จะให้ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลประเภทใหม่ที่มีลักษณะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวอีกด้วย ในการให้ข้อเสนอแนะ Coinbase ระบุว่าบริษัทได้มีการรบหรือกาสอหารือกับผู้เชี่ยวชาญทั้งในแวดวงอุตสาหกรรมคริปโต ผู้สร้างโปรเจกต์ ผู้นำทางความคิดและผู้กำหนดนโยบายทั่วทั้งสหรัฐอเมริกา ตามโพสต์บล็อกของบริษัท Coinbase กล่าวเน้นย้ำว่าภาคคริปโตนั้นมีมูลค่าตลาดอยู่ที่ 2 ล้านล้านดอลลาร์ในปีนี้ควบคู่ไปกับผู้ใช้มากกว่า 300 ล้านคนทั่วโลกดังนั้นมันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องควบคุมอุตสาหกรรมแห่งนี้อย่างเต็มที่ รวมถึงการแยกแยะปัจจัยต่างๆเช่นการชำระเงินที่รวดเร็วขึ้นซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อรัฐบาลด้วย จากข้อมูลของ Coinbase กฎระเบียบของสินทรัพย์ดิจิทัลนั้นควรอยู่ภายใต้กรอบการทำงานที่แตกต่างกันควบคู่ไปกับหน่วยงานกำกับดูแลที่กำหนดไว้สำหรับภาคส่วนนั้นๆ เพื่อหลีกเลี่ยงการกำกับดูแลกฎระเบียบที่กระจัดกระจายและไม่สอดคล้องกันกับนวัตกรรม ความรับผิดชอบของตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลควรถูกวางให้กับหน่วยงานกำกับดูแลของรัฐบาลกลางเพียงแห่งเดียวอำนาจเหล่านี้จะรวมถึงขั้นตอนการลงทะเบียนใหม่สำหรับหน่วยงานที่ทำหน้าที่เป็นตลาดกลางสำหรับการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล MDA และเป็นระบบที่เหมาะสมเพื่อแจ้งเตือนนักลงทุน Coinbase กล่าว เสี่ยงที่จะล้าหลัง ในขณะเดียวกัน Coinbase ตั้งข้อสังเกตว่ากรอบการกำกับดูแลในอุดมคติควรส่งเสริมการทำงานร่วมกันและการแข่งขันที่มีความยุติธรรม เว็บเทรดกล่าวเตือนว่าความล้มเหลวในการกำกับดูแลอุตสาหกรรมแห่งนี้อย่างเหมาะสมอาจทำให้สหรัฐอเมริกาเสี่ยงล้าหลังเมื่อต้องแข่งขันกับขอบเขตอำนาจศาลอื่นๆ Coinbase ยืนยันว่าความล้มเหลวในการกำกับดูแลได้กีดกันไม่ให้เม็ดเงินมูลค่านับล้านหลั่งไหลเข้ามาสู่ระบบการเงินของประเทศ ซึ่งต้องยอมรับว่าปัจจุบันคนอเมริกันส่วนใหญ่กำลังมองหาทางเลือกอื่นนอกเหนือจากระบบการเงินแบบดั้งเดิม Coinbase ชี้ให้เห็นว่ากฎหมายการเงินในปัจจุบันที่ร่างขึ้นมาในช่วงทศวรรษที่ 1930 นั้นเก่าล้าสมัยเมื่อนำมาปรับใช้กับภาคคริปโตที่กำลังจะปฏิวัติวงการ รายงานดังกล่าวมีขึ้นเพียงวันเดียว หลังจากที่บริษัทร่วมทุนระดับโลก Andreessen Horowitz ได้ยื่นข้อแนะนำเกี่ยวกับวิธีการควบคุมอินเทอร์เน็ตในยุคหน้า ซึ่งรวมถึงเทคโนโลยีบล็อกเชนและสินทรัพย์ดิจิทัล 4 2021 กฎระเบียบใหม่ของคาซัคสถานอาจชะลอความร้อนแรงของอุตกรรมการขุดบิตคอยน์ข่าวบิตคอยน์ ข้อมูลใหม่จากดัชนี Cambridge Center for Alternative Finance Bitcoin Electricity Consumption Index ชี้ให้เห็นว่าคาซัคสถานเป็นหนึ่งในศูนย์กลางการทำเหมืองขุดบิตคอยน์แห่งใหม่ที่ครองส่วนแบ่งอัตราแฮชเรททั่วโลกอยู่ที่ประมาณ 18% เพิ่มขึ้นจากเดิม 8% ของเมื่อช่วงต้นปีอย่างไรก็ตามนโยบายใหม่ที่ออกมาจากรัฐสภาของคาซัคสถานอาจทำให้เรื่องราวการเติบโตของประเทศนี้ต้องหยุดชะงักลง เควินจางรองประธานฝ่ายพัฒนาธุรกิจของฟาวรี่ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของ Digital Currency Group ที่มุ่งเน้นด้านการขุดคริปโตกล่าวว่าประเทศที่มีเมืองหลวงเป็นมิตรกับคริปโตที่จะได้รับประโยชน์จากสิ่งนี้ โดยก่อนหน้านี้เมื่อช่วงต้นปีรัฐบาลคาซัคสถานได้มอบสิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีและส่วนลดมากมายให้กับนักขุดคริปโตที่เดินทางออกจากจีนเพื่อย้ายไปยังคาซัคสถาน มันเป็นวิธีที่จะนำทรัพย์สินที่อยู่เฉยๆเหล่านี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ เขากล่าวในระหว่างให้สัมภาษณ์กับ Blockworks ครั้งหนึ่งรัฐบาลคาซัคสถานเคยยินดีต้อนรับนักขุดบิตคอยน์ อย่างไรก็ตามในขณะที่อุตสาหกรรมในประเทศกำลังเฟื่องฟูและเริ่มสร้างต้นทุนอย่างจริงจัง รัฐบาลก็ไม่เคยกระตือรือร้นเกี่ยวกับสถานะการปลอดภาษีให้กับการขุดคริปโต โดยเมื่อช่วงต้นปีนี้รัฐบาลคาซัคสถานได้ประกาศแก้ไขร่างกฎหมายภาษีคริปโตใหม่ ซึ่งนั้นหมายความว่านับตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมปีหน้าเป็นต้นไป นักขุดคริปโตจะต้องจ่ายภาษีเพิ่มอีก 0.23 เซนต์ต่อกิโลวัตต์ชั่วโมง แต่ทั้งหมดนี้เป็นช่วงก่อนที่จะเกิดวิกฤตขาดแคลนพลังงานทั่วโลกและมีแนวโน้มว่าการขุดคริปโตจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจในหลายประเทศ คาซัคสถานนั้นเป็นหนึ่งในประเทศที่ต้องอาศัยเชื้อเพลิงฟอสซิลเป็นจำนวนมาก โดยคาดว่าจะมีความต้องการเพิ่มสูงขึ้นในช่วงฤดูหนาวของปีนี้ เป็นผลให้ประเทศต้องชะลอความร้อนแรงของอุตสาหกรรมการขุดคริปโตในประเทศลง KEGOC หน่วยงานด้านไฟฟ้าของภาครัฐ รายงานเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาว่า การใช้พลังงานเพิ่มขึ้น 11.8% ในช่วง 9 เดือนแรกของปีหรือประมาณ 1,500 เมกะวัตต์ ซึ่งคิดเป็นพลังงานเทียบเท่ากับทั้งจังหวัดใช้ เนื่องจาก KEGOC กล่าวว่าโครงข่ายโรงไฟฟ้าเก่าของประเทศต้องการการซ่อมแซมอยู่บ่อยครั้ง รวมถึงการสร้างสถานีไฟฟ้าด้วย สมาชิกรัฐสภาเองก็กำลังพิจารณาถึงปัญหานี้อยู่เช่นกัน ร่างกฎหมายที่ออกโดยสภานิติบัญญัติของประเทศ ที่เสนอโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ได้ออกคำสั่งจำกัดการเข้าถึงพลังงานของอุตสาหกรรมเหมืองขุดคริปโตอย่างเข้มงวด โดยจำกัดการใช้ไฟฟ้าทั้งหมดอยู่ที่ 100 เมกะวัตต์ และสำหรับการติดตั้งเหมืองขุดใหม่แต่ละแห่งจะมีขีดจำกัดอยู่ที่ 1 เมกะวัตต์ คุณยังมีโอกาสในการขุดคุณสามารถทำสิ่งนี้ได้แอลมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย พวกเขาแค่ต้องการจำกัดมันเพราะมันเติบโตเร็วมากเกินไปเท่านั้น จางจากฟาวรี่กล่าวอธิบาย กริดพลังงานของพวกเขากำลังทำงานอย่างหนัก มันไม่ใช่แค่จากนักขุดบิตคอยน์ที่อพยพมาจากประเทศจีนเท่านั้น แต่ด้วยปัญหาวิกฤตพลังงานโลกที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน แม้ว่ามันอาจมีข้อดีบางประการสำหรับการจัดตั้งเหมืองขุดคริปโตภายใต้ขอบเขตอำนาจศาลในคาซัคสถานช่วงแรกๆแต่กรอบกฎหมายในคาซัคสถานสามารถเปลี่ยนแปลงได้อยู่ตลอดเวลา เช่นเดียวกับประเทศจีนหาก CCP ไม่ต้องการอนุญาตให้มีการขุดคริปโต พวกเขาก็สามารถขับไล่นักขุดออกไปได้ทันที จางกล่าว 5 2021 โดจิกอยสูญเสียมูลค่าต่อบิตคอยน์ถึงขอ 60% ในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมาข่าว DOGECOIN แชร์วีแชร์ติดตามสยามบล็อกเชนบนสยามบล็อกเชน โดจิกอย DOGE อาจจะหมดโชคแล้วในวันนี้หรือว่าโซเชียลมีเดียกำลังเล่นตลก หรือพวกเขาจะทิ้งความสนใจจากเหรียญหมามีมนี้ไปแล้ว แม้ว่าที่ผ่านมาจะได้รับการสนับสนุนจากมาร์คคูบันแต่หากเทียบเป็นอัตราส่วนกับการเติบโตของมันต่อบิตคอยน์แล้วนั้นดูเหมือนว่า DOGE กำลังแตะระดับต่ำสุดในรอบครึ่งปี DOGE BTC 1 Week Candle Chart Bittrex Source TradingView ข้อมูลจาก Cointelegraph Market Pro และ TradingView แสดงให้เห็นว่า DOGE BTC ลดลงมาอยู่ที่ 412 ซาโตชิ 0.00000412 BTC เมื่อวันที่ 14 ตุลาคม ซึ่งลดลงจากระดับสูงสุดที่ 1,284 ซาโตชิ 0.00001284 BTC ในเดือนเมษายน สาเหตุขององค์การตกต่ำของ DOGE ในตอนนี้เกิดจากการที่บิตคอยน์แซงหน้าอัลทีคอยน์จำนวนมากในเดือนนี้ความเจ็บปวดจึงรุนแรงเป็นพิเศษสำหรับนักลงทุนโดจิกอยแม้ว่าที่ผ่านมาในช่วงหลายเดือนจะมีการรณรงค์จากคิวบาและประเทศอื่นๆรวมถึงเอลอน มัสก์ที่ร่ำรวยที่สุดในโลก อย่างไรก็ตามไม่มีอะไรสามารถย้อนกลับโชคชะตาของเหรียญหมามีมนี้ได้ และตอนนี้ชุมชนโดจิกอยยังคงผิดหวังก็ยังต้องการคำอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น ในการพูดคุยผ่านพอดแคสต์ของเพรสตันปีชได้กล่าวว่า DOGE ได้รับมิลอทินจากการเข้าใจผิดบนโทรทัศน์แห่งชาติของสหรัฐ Cuban Coin Measure in BTC since promoting it to the world on Ellen @McCubanpic.twitter.com/8lkcwsmk Preston Peach @PrestonPeach October 13 2021 ทั้งนี้ผู้ใช้ทวิตเตอร์ได้กล่าวถึงข้ออ้างของคูบันอีกว่าเขาต้องการเป็นเจ้าของสวนกล้วยมากกว่า BTC โดยล้อเลียนที่กำลังซื้อของโดจิกอยที่ลดลงโดยคูบันกล่าวว่าเขาเป็นเจ้าของเหรียญหมามีมนี้น้อยกว่า $500 ในเดือนสิงหาคม อย่างไรก็ตามมูสได้ย้ายไปรวมคริปโตที่แยกออกมาจากโดจิกอยจากการประชาสัมพันธ์ล่าสุดของเขา ซึ่งสิ่งเหล่านี้ได้สร้างผลกำไรอย่างมหาศาลจากความคิดเห็นที่ดูไร้พิษภัยมากที่สุด ซึ่งคงหนีไม่พ้นจาก SHIB ที่กำลังกลายเป็นกระแสในชั่วข้ามคืน ทั้งนี้ CEO ของเทสลาไม่ได้หนีความโกรธแค้นจากบิตคอยเนอร์จากการที่เขาถูกกล่าวหาว่ายักยอกเงินนักลงทุนจากการปั่น DOGE เมื่อต้นปี ร่วมสนับสนุนช่องคริปโตเทสของเราผ่านทาง True Wallet และพร้อมเพย์ได้แล้ววันนี้ ขอบคุณที่กดติดตาม